มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูคูผ่าน Indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูคูของเราคืออะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นอาหารชื่อดังใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น TU หรือว่าบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปพับลิกคอมพานีลิมิเต็ดไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยตัว TU นะครับเขาเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งแล้วก็บรรจุกระป๋องนะครับ แล้วก็ขยายธุรกิจให้ครบวงจรด้วยธุรกิจอาหารแล้วก็อาหารว่างสำเร็จรูปโดยเน้นอาหารทะเล ธุรกิจบรรจุภัณฑ์แล้วก็สิ่งพิมพ์ธุรกิจตลาดภายในประเทศธุรกิจอาหารสัตว์ แล้วก็ธุรกิจพัฒนาสายพันธุ์กุ้งเพื่อจัดจำหน่ายนั่นเองนะครับผม โดยตัวโครงสร้างรายได้นี่เขาได้จากกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารแช่แข็งแช่เย็น แล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องอยู่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็กลุ่มผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงอยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ธุรกิจมูลค่าเพิ่มอื่นอีก เจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ โดยตัวรายได้งบการเงินเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year เมื่อเทียบ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสี่ กับ คิว หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวกำไรเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ year on year ตัวสินทรัพย์ลดลง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นั่นเองนะครับ ก็ตัว พี อี ปัจจุบันยังประเมินมูลค่าไม่ได้นะครับ ยังไม่มี Data เพราะว่าตัวงบการเงินน่าจะขาดทุนหนักในรอบไตรมาสที่แล้วนะครับทำให้ตัว พี อี ยังไม่มีนั่นเองนะครับผม ต้องรอลุ้นการพลิกฟื้น turnaround นะครับสำหรับตัว TU เพราะว่าสินค้า product เขาก็อยู่ใน cycle ของวัฏจักรนะครับ มีวัฏจักรขึ้นลงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ามองจากตัว พี บี บี Book Value ก็ยังถือว่าตึงๆอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เท่านะครับผม ก็ถ้าเทียบ Asset ที่มีในบริษัทเราเข้าซื้อราคานี้ก็ได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านั่นเองนะครับ ดี อี Ratio ตึงๆอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ แปลผลง่ายๆก็ ตัวนี้หนี้สินต่อทุนค่อนข้างตึงๆนะครับ ถ้าหนี้สินต่อทุนเนี่ยน้อยกว่า หนึ่ง ก็ถือว่าดีงาม ถ้ามากกว่า สอง ก็ถือว่าเหนื่อยหน่อยนะครับ ยิวปันผลมีมาให้ที่ สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็ถือว่ากลางๆนะครับ valuation ตึงๆนะครับผม ต้องรอลุ้นการพลิกฟื้น turnaround นะครับสำหรับ TU นะครับ เพื่อใครสนใจเรื่องของหุ้นผู้นำอาหารแช่แข็งรายใหญ่ในประเทศก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับไทยยูเนียนกรุ๊ปนะครับ ศึกษาเชิง วี ไอ ทำการบ้านกันก่อนลงทุนด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆใดไม่สนใจเชิง วี ไอ ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟก็ออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD Line เส้นสีน้ำเงินตัด Signal line สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อนะครับในภาพใหญ่ time frame month เพื่อนๆที่เล่น time frame month ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องถือไปก่อนนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับ Time Frame Week พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด Signal line สีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆเช่นกัน เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง Time Frame Week เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องถือไปก่อน รอสัญญาณ Take Profit ทำกำไรตอนที่ MACD นะครับ เส้นสีน้ำเงินโค้งตัด Signal line สีแดงลงมา แล้วก็ปรากฏแท่ง histogram เปลี่ยนจากแท่งสีเขียวเป็นแท่งสีแดงแท่งแรก ก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับ สามารถ adapt ใช้ได้ทุก time frame นะครับ ไปดูตัว Time Frame Day นะครับ ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด Signal line สีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลง ไปใต้น้ำกันยาวๆ เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะสั้น Time Frame Day เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกปรากฏแล้วก็ต้องมือว่างไว้ก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนๆรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
และถ้าเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ